เขาคือ จอห์น เมอริส แกวิน นายพลหนุ่มแห่งหน่วยพลร่ม Eighty-second Airborne ที่ไม่เคยสั่งลูกน้องจากแนวหลัง จากแคดดี้ในเวสต์พอยต์สู่ผู้บัญชาการที่กระโดดร่มร่วมรบทุกภารกิจ เขาผ่านศึกซิซิลีที่รวมกำลังได้ท่ามกลางห่ากระสุน ที่นอร์มังดี เขาพาทหารยึดสะพานสำคัญ เปิดทางสู่เสรีภาพ ที่ไนเมเกน เขานำกำลังบุกกลางไฟ ปราบรถถังเยอรมันบนสะพานวาว และที่อาเดน เขาสู้ในหิมะหนาวกับศัตรูที่ไม่ยอมแพ้ เขาคือผู้นำที่อยู่แนวหน้า เคียงข้างลูกน้องในทุกสนาม เพื่อสันติภาพของโลก และเพื่อศักดิ์ศรีของทหารพลร่มทุกนาย